อันที่จริงข้าได้ปรับแต่งมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว ตอนนี้ถึงนาทีสุดท้ายแล้ว แต่พลังใจกลับไม่เพียงพอที่จะสนับสนุนข้าจนถึงที่สุด ท่านกู่ หากท่านสามารถช่วยข้าได้จริงๆ ไม่ว่าจะมีเงื่อนไขอะไรก็ตาม ตราบใดที่วังของเจ้าเมืองสามารถทำให้ได้ ข้าก็จะทำ นี่นายหญิง
ข้าไม่สนใจ
เอ๋ เฮ้ ข้าคิดว่าสิ่งที่ท่านเพิ่งพูดเป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น นั่นเป็นสาเหตุที่ท่านไม่กล้าเห็นด้วยกับข้า
วิธีการพูดแบบนั้นไม่มีผลกับข้า
เอ๋ กูซวนเฉิน เจ้าไม่ต้องการรวบรวมประวัติศาสตร์ของเมืองลั่วหยางหรอ อย่างไรก็ตามมันไม่น่าจะยากสำหรับเจ้า
ข้ายังต้องรออีก5 วัน ซึ่งมันเสียเวลามาก
นายหญิง ท่านกู่กำลังจะไปแล้ว ดังนั้นได้โปรดหยุดพูดรุนแรงได้แล้ว เฮ้ ข้าไม่เชื่อว่าข้าจะไม่สามารถเข้าไปในศาลาเทียนหยวนได้ถ้าเขาไม่ช่วย
ศาลาเทียนหยวน เป็นไปได้ไหมว่าคนที่เจ้าต้องการพบในอีก5 วันคือทูตจากศาลาเทียนหยวน
ใช่แล้ว เจ้ามีอะไร ฮ่าฮ่า ท่านกู่คงมาจากนอกเมืองใช่ไหม ที่จริงแล้วสถานที่แห่งนี้เดิมเรียกว่าเมืองเจ้าอัน ต่อมาเนื่องจากมีอัจฉริยะคนหนึ่งออกมาจากเมืองลั่วหยางที่อยู่ใกล้เคียง ซึ่งอยู่ภายใต้เขตอำนาจของศาลาเทียนหยวน เขาจึงมาที่ศาลาเทียนหยวน พลังอำนาจแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว และสถานที่แห่งนี้ถูกรวมอยู่ในอาณาเขตของเมืองลั่วหยาง และกลายเป็นเขตอำนาจของศาลาเทียนหยวน ถูกต้อง ทุกคนในเมืองลั่วหยางรู้เกี่ยวกับศาลาเทียนหยวน และเด็กที่มีพรสวรรค์หลายคนก็ภูมิใจที่ได้เข้าไปในศาลาเทียนหยวน แม้ว่าข้าจะเป็นลูกสาว แต่ข้าก็ไม่เต็มใจที่จะตามหลังคนอื่น เดี๋ยวก่อนนะ เจ้าจะทำอะไรกับเรื่องนี้
เจ้าไม่ต้องการทำให้รูปแบบสมบูรณ์หรอ ข้าเปลี่ยนใจแล้ว ข้าจะช่วยเจ้าในเรื่องนี้
จริงเหรอ ดีมาก ถึงแล้ว นี่คือห้องที่เก็บมันไว้ นั่นคือจานรูปแบบค่ายกลที่ข้ายังทำไม่เสร็จ ลองดูแผนวาดนี้ก่อน ไม่จำเป็นต้องเข้าใจตราบใดที่เจ้าคุ้นเคย นี่เจ้าทำบ้าอะไร เอ๋ เพียงชั่วครู่เจ้าก็จำเทคนิคการจัดรูปแบบของข้าได้แล้ว นี่มันราวกับว่าเขาได้เขียนรูปแบบนี้นับพันครั้ง
ตามที่คาดไว้ การสกัดแผ่นของอุปกรณ์นั้นค่อนข้างคล้ายกับการสกัดยา วัสดุทั้งสองถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันเพื่อสร้างรูปร่างเบื้องต้น และเมื่อวัสดุที่มีพลังเหล่านี้หลอมรวมเข้าด้วยกัน อาจมีการเบี่ยงเบนอยู่บ้าง แต่ตราบใดที่มีการเบี่ยงเบนไม่ใหญ่เกินไป พวกมันก็จะไม่ขับไล่ซึ่งกันและกัน
จังหวะเล็กๆน้อยๆของเขาอาจดูไม่ระวัง แต่สามารถเหนือกว่าความพยายามของข้าหลายวัน ในอาณาจักรเทพสูงสุดนี้ ระดับของผู้วิเศษเรียงจากต่ำไปสูง แบ่งออกเป็น 1-5 ดาว โดยมี 5 ดาวเป็นปรมาจารย์ด้านรูปแบบระดับสูง เจ้าคือปรมาจารย์ด้านรูปแบบหรอ ถ้าเขาไม่ได้เป็นปรมาจารย์ด้านรูปแบบ เขาคงไม่สามารถวาดได้อย่างชำนาญเช่นนี้ และแม้ว่าเขาจะเป็นปรมาจารย์ด้านรูปแบบ แต่เขาก็สามารถเข้าใจมันได้อย่างรวดเร็ว เมื่อเขาได้รับแผ่นวาดค่ายกลนี้เป็นครั้งแรก เขาเป็นปรมาจารย์ด้านรูปแบบระดับไหน
ไม่เชิง ปรมาจารย์ด้านรูปแบบ ข้าเพิ่งได้รู้แจ้งอย่างกะทันหันเมื่อกี้
เอ๋ แต่ ทำไมเขาไม่ยอมรับ ก็แค่คนประหลาดที่ลึกลับ ถ้าเขาไม่อยากพูดก็ไม่เป็นไร นายหญิงท่านกู่ เหล่านี้คือบันทึกทางประวัติศาสตร์ของเมืองลั่วหยาง เอ๋ ไม่นะ เอ่ ฮ่าฮ่า ท่านยินดีช่วยข้า แต่ท่านมีเงื่อนไขเดียวคือสิ่งเหล่านี้ หากท่านมีคำขออื่นๆ ไม่ต้องสุภาพ แค่บอกมา
พอแล้ว
ถ้าอย่างนั้น เอาละ ในกรณีนี้ข้าจะไม่รบกวนท่านอีกต่อไป ท่านสามารถมุ่งความสนใจไปที่การปรับแต่งรูปแบบได้ทีนี้
หากยังคงปฏิบัติตามสูตรการสร้างดั้งเดิมของนาง แม้ว่าจะช่วยให้สมบูรณ์แบบ แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่บ้าง
เอ๋ เจ้าจะทำอะไร เจ้ามีเวลาเพียง5วัน และแม้ว่าเจ้าจะเป็นปรมาจารย์ระดับ5ดาวชั้นนำ เจ้าก็ทำอะไรได้ไม่มาก
แล้วมันทำไม แค่พยายามทำให้ดีที่สุด 5 วันต่อมา
ยินดีด้วย ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ครองเมืองในวันเกิดปีที่300ของท่าน พี่เทียนหลง ข้าได้ยินมาว่ามีทูตจากศาลาเทียนหยวนจะมาฉลองวันเกิดของท่านวันนี้ ข้าละอิจฉาท่านจริงๆ พี่อ้าวเทียนสุภาพเกินไป เป็นเพราะว่าบรรพบุรุษของตระกูลสูเข้าไปในศาลาเทียนหยวนและอยู่ภายใต้การดูแลของสาวกสายนั้น
ซูเทียนหลง เจ้าเมืองลั่วหยาง
ทูตแห่งศาลาเทียนหยวนมาแล้ว เอ๋ มาที่นี่จริงๆหรอ แม้แต่ทูตจากศาลาเทียนหยวนก็มาแสดงความยินดี นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับเจ้าเมืองของเรา อนิจจา ทูตแห่งศาลาเทียนหยวนมาจากที่ไกล แต่ข้าก็ยังต้อนรับได้ไม่ดีนัก ท่านสุภาพเกินไป เรามาที่นี่เพื่ออวยพรวันเกิดท่านเป็นพิเศษ หากท่านสุภาพอีกครั้งเราจะจากไปแล้วนะ มาเถิดทูตทั้งสองเชิญทางนี้ เร็วเข้าไปเชิญคุณหนูขอรับ นายหญิง ข้าไปถามเจ้าหน้าที่เฝ้าประตู เขาบอกว่ายังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆในห้องโถง เป็นไปได้ไหมที่ท่านกู่ล้มเหลว ไม่มีทาง เขายอดเยี่ยมมากเมื่อเขาแสดงรูปแบบ และข้ารู้สึกได้ว่าพลังแห่งสวรรค์ที่ออกมาจากห้องนั้นมั่นคงมาก ข้าเชื่อเขา นายหญิงทูตพิเศษแห่งศาลาเทียนหยวนมาถึงแล้ว นายท่านขอให้ข้าเชิญท่านไปที่ห้องโถงด้านหน้า เอ๋ หมดเวลาแล้วหรอ เจ้าช่วยไปบอกว่าข้าจะไปที่นั่นในภายหลัง ข้าจะไปหาท่านกู่ตอนนี้ เจ้าค่ะ เปิดประตูข้าจะเข้าไป ขอรับ เกิดอะไรขึ้น?